ครับสวัสดีครับมาพบกับผมช่องผอ.ศรีคือเก่าครับวันนี้วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี ทุกท่านขึ้นไปเที่ยวทางประเทศเขมรครับไปช่องอันมาครับไปเบิ่งว่ามีหยังขายแน่ผมจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกับผมได้เลยครับไปเลยครับเราก็มาถึงทางฝั่งประเทศของกัมพูชาแล้วนะครับ เป็นจุดเขตติดต่อกับพื้นที่ของไทยนะครับ นี่ก็คือทางขึ้นไปบนช่องอันม้านะครับ นี่ครับ ผมจะพา เอฟ ซี ขึ้นไปดูไปพร้อมๆกันกับผมเลยครับ มีชาวกัมพูชาเข็นรถส่งของเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะเข็นของให้คนไทยหรือคนเขมรที่จ้าง ถ้าซื้อของนำมาจากเมืองเขมรก็จะมาฝั่งไทย ซื้อจากฝั่งไทยก็จะเอาไปเมืองเขมรครับผมมาดูไปพร้อมๆกันครับครับเราขึ้นมาเราก็ได้ยินเสียงเครื่องเสียงเครื่องประกาศทางด้านกัมพูชานะครับมันอ่านบ่ได้แล้วเว้ยภาษาเขมรครับเราก็เข้าเขตพื้นที่ประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ เราก็ได้เดินดูในตลาดหาดูสิ่งของแปลกหูแปลกตาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ มาไปพร้อมๆกันเลยว่าจะมีอะไรขายมั่งของขายเยอะแยะมากมายครับใครเข้ามาแล้วก็ต้องทำตามกฎนะครับ อย่างเช่นเราจะซื้อบุหรี่หนึ่งท่านหนึ่งคนเราซื้อได้แค่หนึ่งคันต้อนนะครับ จะซื้อเยอะกว่านั้นไม่ได้ครับเพราะผิดกฎและมีทั้งตั๊กแตนนะครับถุงละร้อยดูครับตั๊กแตนมาดูไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าอยากจะมาเที่ยวมาชมขึ้นมาได้เลยนะครับ ก่อนจะขึ้นมาก็เราก็ผ่าน สองสาม ด่านนะครับก่อนจะเข้าช่องอันม้าครับผมดูไปพร้อมๆกันครับ
อ้าวไปถึงสิบหกกิโลบ่
ครับมีมันมีตะกแตนขายครับเยอะแยะมากมายนะครับใครที่ขึ้นมาอยากได้อะไรก็มาดูมาซื้อมาหากันได้นะครับ จะเป็นที่ที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เราขึ้นมาข้างบนจะสวยงามมากนะครับ เพราะว่าเป็นเรามันมีจุด ชมวิวด้วยนะครับ เราขึ้นมาเราก็มาชมวิว มันมีสถานที่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู ว่าตรงจุดไหนที่เราจะยืนยืนชมวิวได้ ครับผมไปเลยครับ ครับนี่ก็คือมันนะครับ ถ้าทางไทยก็เรียกสมัยแต่ก่อนก็คือมันนกหรือว่ามันน้ำนะครับแต่ทางเขมร เรียกอะไรผมไม่รู้นะครับเนี่ย ผมเคยกินนะครับตั้งแต่เด็กๆเป็นมันนกครับผมแล้วก็นี่ก็คือมันเทศ ครับผมมันเทศแถวบ้านเรา เป็นร้านค้าของทางกัมพูชานะครับ อย่างสวยงามนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ เป็นเขตพื้นที่ที่เราเคยได้ยินข่าวนะครับเป็นพื้นที่ทับซ้อน สี่หมื่น หรือว่า หกหมื่นสี่พัน กิโล สี่พัน ตารางกิโลเมตรก็ผมก็จำไม่ได้ครับ แต่เราจะพามายืนดูจุดชมวิวครับผม ตรงจุดนี้ มี เป็น จุดที่เราจะยืนชมวิวได้นะครับเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของทางกัมพูชาได้ทำขึ้นนะครับ มี ชาวผู้นำกัมพูชาได้ประทับหลังม้าอยู่ นะครับทางไทยเรา เลยได้เรียกว่าเป็นช่องอันม้าครับ แต่ทางประเทศกัมพูชาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งครับเป็น ชื่อช่องอันแซะครับครับเรามาดูวิวไปพร้อมๆกับผมครับตรงจุดนี้เรา จะ ดูวิวได้นะครับมาดูวิวสวยๆครับทางด้าน ฝั่งกัมพูชาครับผม เรามายืนจุดนี้เรามองดู สวยงามครับใครมีกล้องมีอะไรเอามาถ่ายเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับสวยมากครับ เป็นบรรยากาศที่น่าดูมากครับดูแล้วสบายหูสบายตาครับผม ครับดูครับผมจะดึงมาให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆครับผม ข้างล่างนี้จะเป็น เดินลงไปข้างล่าง จะเป็นสถานที่ ที่คาสิโนนะครับ คาสิโนของทางประเทศกัมพูชา ครับ ผมได้สอบถามทหารดูแล้วว่า จะลงไปถ่ายได้ไหมลงไปทำข้างล่างได้ไหมเขาบอกว่าลงไม่ได้ ผมก็เลยต้องถือตามกฎของทางทหารเขาพูดนะครับผมก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ผมจะ พา เอฟ ซี เดินดูไปเรื่อยๆครับผม ครับ นี่ก็คือทางรถทางประเทศกัมพูชานะครับ เขาจะวิ่งลงไปประเทศเขา ครับ ของเราก็ รถเราก็จอดไว้ทางด้านตลาดไทยนะครับ ตรงนั้นก็คือตรงที่ตลาดไทยเราจอดรถ ครับดูครับสวยงามมากครับ เป็นภูเขาที่ สวยมาก ดูแล้วเจริญหูเจริญตาครับ ดูครับ เป็นพื้นที่ธรรมชาติมาก ใครได้มาเที่ยวก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกได้ ครับเรามาดูไปพร้อมๆกัน ครับนี่ก็คือเป็นรูปปั้นของชาวผู้นำกัมพูชา ได้ประทับอยู่หลังม้านะครับ ดูนะครับทางด้านกัมพูชาได้ทำขึ้น เป็นศาล ศักดิ์สิทธิ์ที่สักการะบูชาของทางกัมพูชา และชาวไทยก็มาสักการะบูชาได้นะครับ ครับเราก็เดิน กลับละ ได้เวลาละ แล้วก็จะเข้าไป คุยกับทหารแล้วก็ขอขอบคุณทหารเขาที่ได้ให้เราเข้ามาถ่ายทำได้ ครับผม เรามาดูไปพร้อมๆกันกับผมครับ ก่อนเราจะกลับ อืม เราไปเรื่อยครับ ครับกับผมเองก็ขอขอบคุณทหารมากๆนะครับ ทหารกัมพูชาที่ให้เราได้มาถ่ายทำครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ได้ทำการ เดินกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเอารถขึ้นมาถึงเขต ของพื้นที่ที่เขา ห้ามไว้ เราเอารถขึ้นมาไม่ได้ เราต้องเดินขึ้นมา เราก็ต้องได้เดินกลับครับ ชาวไทยก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ ครับผมเราก็จะได้เดินกลับกัน ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะได้เดินกลับแล้วครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับเฮากับไปเที่ยวมาแล้วนะครับเนาะ ครับสุดท้ายผมช่องผอ.ศรี ขอ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับดูรับชมเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับเด้อผมจะหาคลิปใหม่ๆสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเองครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกดติดตาม ครับผมสุดท้ายผมก็ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ